ฉันจะฉาบแก สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับช่องเราอีกแล้วหลังจากที่หายไปสักพักเพราะว่าความขี้เกียจนั่งดูเมะทั้งวัน เมาส์กับเพื่อนทั้งวัน และ อ่านการ์ตูนมังงะมังฮวานิยายทั้งวันเลยก็ ผลก็มาจากการที่เราเรียนหนักเกินไปนะคะครูเนี่ยไม่รู้จะสั่งการบ้านเยอะไป ก็ไม่ได้เรียนหนักอะไรหรอกนะคะ แค่ต้องมานั่งติวทุกคาบ8ทุกวัน เลิกช้าตลอดครูก็ปล่อยช้าตลอด มันก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกนะ ขออนุญาตลองให้หนึ่งทีเนื่องจากว่า ครูอย่าปล่อยหนูช้าบ่อยนะ เดี๋ยวหนูแบบอาจจะตายเอาจริงๆก็ได้ครูปล่อยหนูไปกินข้าวกินน้ำ <laughs> ขอร้อง โดยเฉพาะครูวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนิสัยแย่มาก ถ้าถามว่านิสัยแย่ยังไงก็คือเขาแบบ นิสัยแย่แบบว่าคือแค่เดินผ่านหรือนิดหน่อยก็จะหันมามองก็ไม่พอใจโอ๊ยออกไปซิก็ทำหน้าตาแบบ มาไม่พอใจเสร็จแล้วที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยหรือแค่ไปถามงานก็แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยแล้วก็ไล่เรากลับไปอ่ะคืองงมากแล้วก็คือ เป็นกับทุกคนเลยแหละเอาตรงยกเว้นลูกตัวเองอะนะ เป็นครูที่แบบติดอันดับ top 10 ครูที่เราเกลียดเลยอ่ะ นั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ในคุณนักบอลหญิงเขาได้โดน ฮันจิ้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะต้องเอาของจิ้มแหละคนที่ทำก็คือ พี่เกรซปลาเค็มสุดหอยเหม็นเอ้ยไม่ใช่พี่เกรซสุดสวยของเรานะคะ ยังดีที่กับคำทั้งไม่งั้นโดนตบหัวทิ่มแน่เลยเอ้ยแต่ว่าตอนนี้มันขอแก้ปิงนั่นแหละ เอ้านักเต้นหญิงพูดว่านักบอลหญิงนักเต้นหญิงคนนั้นมันจะรอดนะคะคุณมาร์กาเร็ตจ้าเขาจะรอดหรือไม่นั้นการเปียก 92% เอาเรียบร้อยดูท่าเขาไม่น่ารอดอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเรามาได้โอ้ยมาถึง มาร์กาเร็ตจ้าคือออกเสียงได้แย่มากหิวหิวเร็วเร็วปลาเค็มนั่นมันมาเร็วมากมันว่ายน้ำบนบกได้อย่าบล็อกมันบล็อกคุณมาร์กาเร็ตจ้า อย่าทำคุณมาร์กาเร็ต อย่าทำคุณมาร์กาเร็ตนะ โอ๊ยไม่นะอย่าตีฉันนะอย่า โอ๊ยตายแล้วมันเปียกนี่นะมันเปียกโอ้โหนี่เขาไม่น่าจะตีแล้วนะคะลืมชะคำลืมกระทืบก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแต่มันมาหาเราหรือเปล่าไม่รู้เอ้า เริ่มแสดงอีกหนึ่งลิงใกล้ได้บ้องสามอีกนิดนึงจะได้บ้องสามอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวได้แล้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 วแต่มันไม่ยอมมันโลภมันไม่ยอมมันไม่ยอมให้เราบ้องมันไม่ยอมทำยังไงดีอะมันไม่ยอมอุ้ยไม่มาในจังหวัดขอบ้องก่อนหนึ่งทีดูท่าไม่น่ารอดเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ไม่ เรื่องนี้ฉันน่าจะใช้บ้องสาม สมมติแหละนางแพทริเซียมันอาจจะมาช่วยมาร์กาเร็ตต้า ถ้าเสียงนี้โอเคไหมล่ะทุกคน เหนื่อย <laughs> ถามว่าเหนื่อยเรื่องอะไรอะเหรอออกจากบ้านมาแล้วก็มา ร้องเพลงอะนะ ต้องเลย แล้วมันมีห้องมีเออขออนุญาตตายแป๊บนึงได้ไหม ไม่ได้ถ้าเธอตายคนดูจะไม่มีคลิปนะตัวเอง นั่นสินะหลายเด้งด้วยอย่าแกอย่า หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ผู้อย่างรู้เลนช่วยมากาเลตา คุณผู้อย่างรู้ อีเลนอีเลนอีไลไงอีเลนไม่ได้ด่าไม่ได้หลอกด่าใครอย่าโอ้ยอีกนิดเดียวอีทำไมเกไม่เอาเก้าอี้สุดท้ายวันนี้อ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าขอร้องขอร้องนะขอร้อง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 อย่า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  อุ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้ว โอ้โหตายละตายเอ้ยตายแล้วตานี้นักบทหญิงมัน เปิดวาร์ปมาใหม่ได้ไหมคุณเก๋เขาเปิดวาร์ปมาใหม่ได้ไหมคะคุณนักบทหญิงฉันจะตายฉันจะตายไหมมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตจ้าอย่า ไม่มาร์กาเร็ตฉันจะช่วยเธอเองมาร์กาเร็ตฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตายฮิวนี่แหละฮิวมันตรงนี้แหละฮิวอุ้ยตายแล้วมันมาอู้นั่นเนี่ยขอบ้งไปเลยนะหนึ่งทียังไงยังไงยังไงจะเอาเหรอจะเอาเหรอโอ้ยไม่เราเชื่อมาร์กาเร็ตจะรอดทุกคน ฮิวกันมันตรงนี้โหแล้วฮันมันไม่ขึ้นมาด้วยฮันมันปล่อยให้ฮิวแบบนี้ให้เหรออุ้ยดูท่ามันไม่ปล่อยดูท่ามันจะไม่ปล่อยแล้วนะ มันไม่ปล่อยแล้วมันไม่ปล่อยแล้วอย่ามันไม่ปล่อยแล้วมันไม่ปล่อยเราแล้วมันไม่ปล่อยเราแล้วจ้ามันขึ้นมาเฝ้าถึงบนนี้แล้ว ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไหนดูดิ โอ้ยตายแล้วอย่างนี้ดิ เกือบตาย เกือบตายไหมล่ะว่าไป เล่นจบแล้วไปทำอะไรต่องั้นเหรอคะ อ่าน การ์ตูนนิยายมังงะต่อนะ อ่านต่อสิคะเราไลฟ์ช่วงนี้ติดแบบ หยุดอ่านไม่ได้อะเฮลมีช่วยทีแต่ถ้าแบบเราหยุดอ่านได้ก็จะอ่านมาได้นะคะคุณอีเลนว้ายอีเลนอีเลนอุ้ยไม่ได้โอ้โหตายแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณนะนี่คือไม่ได้ประชดใช่ไหม sorry sorry นะเลน เราไม่ได้ตั้งใจ sorry นะคุณเลนอีเลนหมายถึงว่าอีไลกับอีเลนเนี่ยลงก็คืออีเลนนั่นแหละโอ๊ยอีเลนอีเลนอย่าเพิ่งตุย ด่าเลยค่ะไม่โอ้ยมันปาร์ตี้จรวดแน่ๆเลยไว้มาแบบนี้ดูมันล้มกันละเนระนาดมันละโอ้ยอย่าพี่เกสอย่าทำหนูค่ะพี่สาวสุดสวยเมื่อกี้เก่งเรียกฉันปลาเค็มอยู่เลยนะไอ้ไม่ได้พูดค่ะพูดไปตอนต้นคลิปมันนานแล้วค่ะมันเป็นอดีตค่ะปล่อยมันไปเฮ้ยแค่ดูมันล้มกันสาวโอ้ยนั่นไงผู้อย่างดูอีเลกินแล้วอย่าอย่าอย่าทำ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 เพื่อนหนูอย่าทำคุณเก้อย่าทำคุณเก้ no no นี่ค่ะการเข้ามาเลยสาบมันเป็นบาปค่ะ ไม่คุณมาการเร็ตเราจะไปช่วยคุณเก๋คันไม่นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันหิวไม่ได้แล้วมันหิวไม่ได้แล้วชัดเจนหิวต่อไปได้ตายแบบไม่สงบสุขแน่นอนเลยโอ้โหแล้วมันตามแล้วดูมันตามใครไม่ตามมันตามแล้วไม่อย่าทำแบบนี้อุ้ยไม่โดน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 แกอย่าบังอาจอย่าบังอาจมาแตะเนื้อต้องตัวหญิงสาวแสนสวยอย่างฉันอย่านะหยุดหยุดหยุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตามเราโอ้โหโอ้โหมาแบบนี้มาแบบนี้อันหลบสิหลบแบบดิจิทัลหลบแบบดิจิทัลโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพกบิงหรือเปล่า หยุดแกหยุดปลาไอหอกจิ้มปลากระป๋องนั่นได้แล้วหยุดแกหยุดปลาหอกจิ้มปลากระป๋องหยุดหยุดหยุดฉันบอกให้หยุดฉันบอกให้หยุดไงแกฉันบอกให้แกหยุดแกก็ยังไม่ยอมหยุดนะยังเกรซ ฉันบอกว่าให้แกหยุดทำไมไม่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้บอกให้หยุดไง นี่นะบ้องมาหนึ่งทีแกไงหอกตีฉันได้ไม่ปั่นเถอะสามเครื่องฉันเชื่อว่ามันไหวปั่นเถอะแกว่าไม่โดนได้ไงวะเนี่ยโอ้ยจุกจุกแบบมันเอาให้มันเอาให้มันเลยเอาให้มาดิมาดิบ้องเหลือสองนะบ้องเหลือสองก็ยังสู้ต่อไปได้นะ <laughs> จุกจนหันเลิกตามอะครับเนี่ยเรานี่มา คนอะไรคนอะไรวะเนี่ยโอ้ยเก่งเก่งแบบเก่งแล้วกัน ไม่ได้กลับมานานก็ <laughs> ดูบ้าขึ้นปะทำจริง เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เคยถูกโจมตีแล้วไม่นะไม่ ดูบ้าขึ้นแบบ15%หลังจากที่ไม่ได้มาทำคลิปนาน sorry นะคะทุกคน คือแบบเราไปหาหมอแล้วอ่ะหมอก็บอกว่าแบบเราไม่สามารถแก้ไขโรคบ้าได้ ด่าตัวเอง ขอโทษนะคะวิธีการพูดกับความบ้าที่ติดเชื้อมาจากยูสุค่ะ ขอโทษนะคะทุกคนคือแบบหมอบอกว่าเราไม่หายเนี่ยเหมือนไหมเหมือนยูสุไหม เหมือนมากใช่ไหม ใครดูไลฟ์เนี่ยเหมือนมากเหมือนคนทุกคนค่ะคือ เราไปหาหมอมาแล้วแล้วหมอก็บอกว่าทำยังไงเราก็ ไม่สามารถรักษาเชื้อบ้าได้อะค่ะ เหมือนใช่ไหมคะทุกคนเหมือนใช่ไหม เหมือนสินะ เหมือนอยู่เรียวและฉันรู้ทำไมต้องทำเสียงเกลียนนะชอบไงชอบไง <laughs> คือบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญด้านการแสดงมากค่ะด้านการแสดงเป็นบ้านะคะเชี่ยวชาญมากมากเลยค่ะ เออเฮ้ยแล้วมันบินไปแล้วสองคนเหลืออยู่สองคนโอ๊ยตามมาเหอะแต่ว่าเราเจอหลุมแล้วนะเอ๊ะแต่ว่านะ ตายไปเลยก็ได้เอาตรงเจอหลุมแล้วไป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 รีบรีบตายไปอีมากาเลตคนจะล้มหลุมตุยตุยไปเลยปะมาทำไมฮะยังไม่รีบตุยอีกเลือดจะเต็มทำไมนะแทนที่จะหลับกันลงหลุมรีบตุยไปได้ละ อีแพทริเซียนั่นปากเหรอ อ้าว ฉันพูดผิดคนเนี่ย อีมาร์กาเร็ตมันตุยไปแล้วนี่นะ ก็ใช่สิจำอีมาร์กาเร็ตมันตุยไปแล้วฉันคือเกกี้เอง เรางงอะ sorry แล้วเราจะไม่แก้ด้วยเพราะว่าเราขี้เกียจมาก เออ เราจะไม่แก้นะ เราจะไม่ลบแล้วพากย์ใหม่เพราะว่าเราขี้เกียจ เพราะว่าหนูเป็นคนขี้เกียจค่ะ <laughs> เราดูบ้าไปไหมอะคลิปนี้ เราดูบ้าเกินไปไหมคะทุกคน กด1เพื่อแสดงว่าเราไม่ได้บ้ามาทีส่วนใครที่คิดว่าเราบ้าเนี่ยกด2มาเลยนะคะ <laughs> ต้องมีคนกด2มากกว่าแน่นอนสำหรับผู้ที่ดูคลิปจบ และตอนนี้เขาไปไหนไม่รู้ได้ ตอนนี้ฉันรอลุมให้เขาไปตุยแล้วฉันจะลงหลุมคนเดียวแต่ขอแตะเครื่องก่อนได้ไหมอีกามันแหลกหัวเอ้ย อีแก อีกามันแหลกหัวทำไงดี ตอนนี้หันก็ยังหาไม่เจอมันเจอแล้ว มันเจอแล้วค่ะ ฉันวิ่งมาแล้วฉันจะได้ ลงหลุมอะไรดีไหม ยังไงอะเขาจะไล่ใครเขาจะไล่ใครฉันคือแพทริเซียแพทมันไม่น่าจะเอาเขาอะเขาน่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โดนได้ไงก่อนประเด็นไม่โดนได้ไงอะเนี่ยแบบอุ้ยโอ้โหตายละตายละเปียก70เปียก70ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ฉันจะตายไม่ได้นะ ฉันจะออกหลุมแบบสวยๆไม่เหมือนอีเลน อีเลนอ้าอย่าอย่าแกอย่าคิดจะพุ่งแกคิดจะพุ่งใส่ฉัน แกอย่าคิดจะพุ่งที่ใส่ฉันไม่หยุดหย่อนนี่แน่บงเลยหนึ่งทีวนวนใส่เขาต้นไม้อุ้ยอุ้ยหมูไม่โดนไม่โดนไม่โดนซิกแซกเออไม่โดนยังไม่โดนอะ step ซิกแซกตัวตีจ้าตีจะบ้องไปหนึ่งทีนะจ๊ะเออจะตีโอ้ยวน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 แบบซิกแซกต่อซิกแซกซิกแซกอุ้ยไม่โดนแล้วนี่แน่บ้องไปอีกทีนึงมาดิมาดิมาดิแน่จริงก็มาดิอุ้ยอุ้ยตายละอุ้ยตายเด็ดเด็ดแล้วโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอุ้ยโดนโดนแล้วโดนโดนแล้วพี่เกสค่ะขอโทษค่ะ sorry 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 ค่ะเมื่อกี้แกยังพูดว่าฉันไม่หยุดอยู่เลยนั้นดังแพทริเซีย ไม่ได้พูดนะคะ เข้าใจผิดหรือเปล่าแพทริเซียไม่ได้พูดอะไรเลยนะแพทริเซียไม่ได้พูดเลยพี่เกสพี่เกสอย่าโมโหนะคะพี่เกสสุดสวยค่ะอย่าโมโหเลยนะคะอย่าโมโหแพทริเซียเลยค่ะอย่าอย่าว้ายไม่ใช่จะฉาบนะฉาบนะพี่หนูจะฉาบหนูจะฉาบอุ้ยทำไมมัน stun แบบแล้วแต่เอ้ย เธอเจอตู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  ไม่ต้องให้ใครใส่เอฟเฟกต์ให้ทั้งนั้น ฉันจะใส่เอฟเฟกต์เอง ตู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  พี่เกสอย่าทำอย่าทำหนู ไม่ ไม่นะใครก็ได้มาช่วยฉันทีใครก็ได้มาช่วยฉันที เจ็บคอไหมตัวเองเจ็บสิคะทำไมจะไม่เจ็บอ่ะ เจ็บสิคะเออเอาอะไรมันไม่เจ็บก่อนประเด็น Help me Help me ใครก็ได้ช่วยด้วยม.1เรียกว่า3เอ้ย Help me ใครก็ได้ช่วยด้วย เออช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยเอ้ยลาก่อนลาก่อนนะอีเกเออสู่ขิด สู่ขิดในวันที่ดื้อแต่คลิปนี้ฉันก็จะลงอยู่ดีเพราะว่าจุกแบบนี้ จุกขนาดนี้ไม่ลงก็ไม่ได้บ้าน ซึ่งคลิปนี้ก็คือคลิปดองเหมือนเดิมนะคะแล้วคลิปดองที่เพิ่งเอามาพากย์อ่ะตอนนี้ก็ส่องชะตากรรมอีเก๋นะคะว่านางจะสามารถรอดออกไปจากอ่ะคฤหาสน์ผีสิงของอีปลาเค็มเน่าได้หรือเปล่าหลุมตอนนี้เธอจะต้องหาหลุมค่ะ อีเก๋แกต้องหาหลุมแกมันคนนอกตี้ค่ะฉันจะไม่สามารถเข้าคุยกับแกได้ อีเก๋ต้องหาหลุม อีเก๋ต้องหาหลุมใครคิดว่าอีเก๋รอดกดหนึ่งใครคิดว่าอีเก๋ไม่รอดกดสองซึ่งแกขี้โกงนะแกเพิ่งรู้จักอันนั้นไงโดนไปแล้วหนึ่งที โดนไปแล้วหนึ่งทีนะคะ จังหวะนี้อีเก๋โดนไปแล้วหนึ่งที เปิดบัฟสวดไปแต่ว่าฮันมันดักค่ะ แล้วก็ฮันยอมแพ้แหละ ชัดเจน